ในบ้างไหมอะไรอะไรที่เธอต้องทำทุกวันตื่นแต่เช้ารีบๆออกไปจะทานอะไรหรือยังฉันพอดูออกว่าเธอในขนาดไหนแต่ละวันเธอเดินออกไปจนโลกที่มันวุ่นวายไม่ว่าเธอต้องเจออะไรเธอก็ยังเดินหน้าไปถึงเธอไม่เคยบอกแต่ก็รู้ว่าเธอคงในละลาถ้าเธอต้องการใครสักคนเธอมีฉันรอคอยที่จะปลอบโยนทำไมต้องไปไหนไกลนี่ก็กลับบ้านไหมกลับมาพักใจเธอสักนิดก่อนนั่งตรงนี้เพ่งลงมาข้างๆฉันเรื่องที่เธอร้อนใจให้ระบายให้หมดบอกฉันในคืนนี้จะไม่อ้อมแขนของฉันให้เธอได้พักผ่อนเหนื่อยมากแล้วนอนลงมาข้างๆฉันพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่หลับให้เย็นสบายคืนนี้ปล่อยให้ฉันกล่อมเธอให้หลับฝันดีหนักแค่ไหนเธอทำต่อไปและเธอไม่เคยท้อใจแบกความฝันเดินทางออกไปไม่ว่าจะใกล้ไกลหนทางที่ลำบาก
สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ Signature News ครับกับผม RockLee ครับซึ่งวันนี้เว็บไซต์ Gosu มีปัญหาเราเช็คงานกันได้หรือเปล่านี่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ฮึบโอเค นะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆด้วยนะครับสู่ Signature News ครับรายการข่าวที่ มีสาระโดยคนที่ไม่มีสาระมาเล่านะครับโอเคเอาอย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับคอนเซปต์อย่างนี้น่าจะดีวันนี้หน้ามืดนิดนึงวันนี้มาสายนะครับโดยที่สาเหตุเดียวกับเมื่อวานเลยนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับ ต้องกินยาให้ครบนะครับ กินยาไม่ครบนี่สมองเสียเลยนะครับ วันนี้มีแข่งหรือเปล่าเห็นแจ้งเที่ยง วันนี้ไม่มีแข่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูให้ อืมสำหรับใครที่ถามในข่าวเลยผมก็จะดูให้ตรงเลยวันนี้ไม่มีดิครับมีวันที่สามเลย นะครับ ไม่มีแข่งครับแจ้งเที่ยงนี่ใครแจ้งเที่ยงเป็นรายการข่าวหรือเปล่าที่แจ้งเที่ยง นะครับไม่มีแข่งนะครับวันนี้ Signature Trust ไม่มีแข่งแต่เดี๋ยวคู่อื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูให้นะครับ ส่วนเราขออนุญาตเช็คงานเมื่อวานหน่อยนะครับสำหรับใครที่เป็นขาการพนันหรือว่า คนที่เป็นขาที่ชอบเดาชอบแทงนะครับเมื่อวานเรา อี จี วี ซี ใช่ไหม จะรอดไหมวะ อี จี กูนี่สามเกมอุ้ยสองเกมด้วย โอ้ย วี จี กูชนะได้เลยอ่ะ โอ้ เจ๊งครับหนึ่งดอกนะครับ เจ๊งไปแล้วหนึ่งดอกนะครับแต่นี้น่าจะโอเคครับ เอ็ม วี พี Hot Six เราก็เก็บแหนกลับมาแล้วกัน นะครับ เสมอด้วยนะครับไม่มีอะไรที่จะเป็นรายได้ของเราเลย นะครับชีวิต อีกแป๊บหนึ่งอีกทีหนึ่ง อะไรแอนโอเค อันนี้พอจะเก็บแหนได้ นะครับ มีใครอีกเมื่อวานโฟโคเวอร์กับนินจาเออเจ๊งหรือเปล่าเจ๊งกันหมดทั่วราชาอาจจะแบบมีสองเกมครับยังไงเป็นโบสองอยู่แล้วนินจาโอ้โหเสมออีกนะครับเจ๊งเจ๊งแดกเลยนะครับ เจ๊งแดกเลยนะครับทีนี้ นะครับมีคู่อะไรอีกไหม คือเมื่อวานถือว่าผิดพลาดแล้วกันนะครับเจ๊งแดกนะครับ อืม เมื่อวานสามคู่ใช่ไหมที่เราพูดไป Excretion กับปิ้วปิ้วนี่ก็ไม่ได้ คุยนะ เอ วี พี Hot Six เสมอ Ozone The Joker ชีวิต เป็นวันที่แย่ๆอีกหนึ่งวันครับเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไร วันนี้เรามาเอากันใหม่นะครับ มีข่าวเลยครับเสนอข่าวเลยดีกว่าเพราะเราต้องเปลี่ยนเรื่องเลยทันทีนะครับเพราะมีเพื่อนๆเนี่ยหัวร้อนหลายคนแล้วนะครับ RockLee หล่อไหมนะครับไม่หล่อครับผมหัวล้านด้วยนะครับ เบสคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมไม่ได้เข้าสู่วงการการพนันเหมือนกันก็เห็นเขาพูดว่าใครจะชนะอะไรเงี้ยผมก็เดาให้นะครับ ข่าวครับเรฟเตรียมเข้าสู่กับกับสู่วงการ Dota สองอีกครั้งครับ พร้อมเปิดรับผู้เล่น ทั่วไปเข้าทีมด้วยนะครับ ก็คือนะครับทีมเรฟประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับ จะกลับเข้าสู่วงการ Dota สองครับ หลังจากจบแฟรงก์เฟิร์ตเมเจอร์ที่จะมาถึงครับ โดยครั้งนี้เขาจะยังประกาศหาผู้เล่น ทั่วไปเพื่อเข้าร่วมทีมด้วยนะครับ โดยทาง Facebook ของทีมประกาศยืนยันครับ ว่าจะกลับมานะครับ พร้อมตามหาผู้เล่นครับที่มี เอ็ม เอ็ม อาร์ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย เข้าร่วมทีมครับ ประมาณ สองถึงสาม คน นะครับ ใครที่ เอ็ม อาร์ ห้าพันห้าร้อย และอยู่เกาหลีนี่ตอนนี้ไปเลยนะครับ สมัครได้เลยนะครับสำหรับทีมเรฟครับนั้นเป็นทีม Organize จากเกาหลีใต้ครับ มีสมาชิกในทีมชุดล่าสุดเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ ถือเป็นทีมหนึ่งที่ทุ่มทุนให้กับทีมมากๆครับ หลังจากสุดท้ายครับ พาทีม ไป bootcamp ถึงประเทศเกาหลีใต้เลยนะครับ ก่อนที่ทางทีมจะต้องยุบไปหลังตกรอบ ที ไอ ห้า นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็ ใครที่เก่งกาจนะครับ เอ็ม เอ็ม อาร์ ห้าพันห้าร้อย ขึ้นนะครับ ลองไปสมัครดูนะครับ อาจจะไม่ได้ได้อยู่ใน bootcamp ที่เกาหลีเลยก็ได้นะครับ ต่อมาครับ รัฐบาลมาเลเซียครับ รับรองการจัดงานเทศกาลเกม e-sport อย่างเป็นทางการ โลกเปิดกว้างเรียบร้อยครับ รัฐบาลทางมาเลเซียครับ จัดการ รับรองเรียบร้อยครับงาน e-sport ครับ โลกแห่ง e-sport ได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะเวลาไม่กี่ปีนะครับ และหลายอย่างดูเหมือนว่าจะไม่ได้เชื่องช้าอีกต่อไปครับ เมื่อกระทรวงการสื่อสารในประเทศมาเลเซียครับ ให้การสนับสนุนครับการจัดเทศกาลเกมแห่งชาติเพื่อโปรโมท e-sport ครับ ก็ต้องขอบอกครับว่าประเทศมาเลเซียเป็นประเทศชาติแรกครับ เป็นผู้จัดงานเทศกาลเกมครับ โดยมาเลเซียไซเบอร์เกมครับ ซึ่งเป็น งานรวบรวมเอาเยาวชนมาเพื่อแข่งขันโดยมีจุดประสงค์หลักครับ เพื่อช่วยพัฒนาความสามารถในการเล่นเกม และผู้ชนะจะได้รับการสนับสนุนเป็นเงินรางวัลจากรัฐบาล เพื่อต่อยอดในอนาคตด้วยนะครับ ในอาชีพด้านเกมนะครับ พวกเขายังได้เป็นตัวแทนประเทศ ภายใต้ชื่อทีมของพวกเขาเพื่อไปแข่งในรายการ Dota ทู รายการต่อไปด้วยนะครับ e-sport กำลังแล่นฉิวในชั่วโมงนี้ครับ โดยมีหลาย ๆ ชาติเริ่มที่จะรับรู้ว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วนะครับ โดยเมื่อไม่นานมานี้ครับ เราจะได้เห็นว่า ประเทศสวีเดนครับ อนุญาตให้โรงเรียนมัธยมบรรจุเอา e-sport เนี่ยมาเป็นวิชาเรียนด้วยนะครับ ซึ่งทำให้พวกเขามีโอกาสเรียนรู้ครับ และฝึกฝน เกี่ยวกับเกมครับ เช่นอาทิเกม Dota ทู Counter Strike ครับ เมื่อเวลาผ่านไปเราจะเห็นว่าโลกกำลังมีทัศนคติต่อเกมคอมพิวเตอร์เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ เริ่มให้การยอมรับมากขึ้นนะครับ โดยทางเทศกาล The Malaysia Cyber Game ครับ เป็นตัวอย่างขั้นดีครับ ชั้นดีเลยนะครับ แสดงให้เห็นว่ามีชาติต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญของโลก e-sport ครับ อืม และยังเห็นการเติบโตที่ขึ้นมาอย่างมหาศาลครับ สำหรับการแข่งขัน Dota จะมีรอบคัดเลือกครับ ออนไลน์ สอง ครั้งก่อนที่จะแข่งรอบหลักนะครับ เริ่มขึ้นวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาครับ จะจัดงานที่ มาลาวาติ วาลาวะ มาลาวาติ สเตเดียม เมือง อะไรสักอย่างเนี่ยของมาเลเซียแล้วกันนะครับ เมืองชา ชาลัม อ่า ชาฮาลัม นะครับ ในรอบแรกครับของการแข่งขันออนไลน์จะแข่งขันในโซน ซาบาและซาราวักครับซึ่งแข่งในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า พฤศจิกายน และอีกรอบสำหรับผู้เล่นในโซน เพนินซูล่าเพนินซูล่าเอ้ยเพนินซูล่าครับโอ้มาเลเซียซึ่งจะจัดในวันแข่งขันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เดือนเดียวกันนั่นเองและผู้ที่ผ่านเข้ารอบจะมาในแข่งขันในรูปแบบออฟไลน์นั่นเองนะครับ RockLee มีภาควันไหนบ้างนะครับช่วงนี้งานภาคไม่มีนะครับแต่จะมีงานเล่นเกมโชว์วันนี้น่าจะมีงานเล่นเกม ตลกตลกโชว์นะครับแล้วก็ วันที่สามเริ่มภาคครับ Signature Trust Minus สนุกแน่นอนนะครับ ข่าวต่อมาครับเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับพี่สี่อย่างมากนะครับ ฮาวอครับหรือว่า Xbox ที่เรารู้จักกันครับยังไม่ตกงานครับเข้าร่วมทีม Hellraiser ครับในฐานะ Stand-in นะครับ แฟนๆที่ติดตามพี่สี่นะครับตอนนี้ ตาเป็นประกายกันเรียบร้อยครับเมื่อพี่สี่ไม่ว่างงานแล้วนะครับเพราะตอนนี้ครับ เข้ากับ อูบ้าครับได้ไปเล่นให้กับทีม Hellraiser ในรายการเกมโชว์ Global ในรอบคัดเลือก ซี เอส ในฐานะ Stand-in ของทีมนะครับและเพิ่งจะหวดเอา Power Ranger ไป สองศูนย์ ด้วยนะครับธรรมดาที่ไหนล่ะพี่น้องนะครับ ก็ Hellraiser ตอนนี้มีอูบ้า อัลโฟนิเจนะครับก็อดแดมนะครับ ชาโคแล้วก็ฮาวอกนั่นเองนะครับ ก็ชนะไปเรียบร้อยครับ สองศูนย์ แน่นอนครับว่าผู้ชมเกมหลายคนต้องรอชมแมตช์ระหว่าง Hellraiser กับ Power Ranger ในชุดผู้เล่นชุดนี้แน่นอนครับ เอ้าแป๊บนึงนะครับ อืม อ๋อเรียบร้อยแข่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับมี replay กันมาให้ดูครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าฮาวอกกับอูบ้าเนี่ยมันจะเล่นให้ Hellraiser ต่อไปหรือเปล่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยทีมโหดมากเลยนะครับฮาวอกที่ บอกว่า กระจอกกระจอกเนี่ย ถ้าคุณได้ไปดูกับเกมกับ Hellraiser เนี่ย ผมขอบอกว่าคุณอาจจะเปลี่ยนทัศนคตินะครับพี่สี่กับ เอส โฟร์ คนเดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่ครับพี่สี่นี่คือฮาวอกครับ ฮาวอกหรือว่า Xbox นั่นเองในทีมนาวีจำได้ไหมครับที่มันจะฟาร์มไม่ค่อยเก่งเลยที่เวลาเราดูมันจะมีคนด่าว่าเอ้ยมึงเป็น carry ได้ไงมึงเป็นใครเนี่ยก็คือคนนี้นั่นเอง แล้วก็เขาเป็น carry ของทีมชั้นนำคือทีมนาวีที่เพิ่งแตกไปนะครับตอนนั้น ทีมนาวีอยู่ในจุดสูงสุดอยู่เหมือนกันก็ทีมอันดับเหนือๆของระดับโลกแหละครับแล้วก็มีโพลสำรวจขึ้นมานะครับก็ให้นู่นนี่อ่ะเบอร์นิ่งฟาร์มเก้านะครับคะแนนให้คะแนนกันในเว็บไซต์ครับ อ่า อ่าลาเคลฟาร์มแปดฟาร์มเจ็ดอะไรว่ากันนะครับพอไปถึงกราฟของ ฮาวอกนะครับอ่าอะไรก็ดีไปหมดครับพอเข้าถึงขั้นกราฟ carry ครับขึ้นสี่นั่นเองทุกคนก็เรียกพี่ฮาวอกว่าพี่สี่นั่นเองมาตลอดนะครับ ข่าวต่อมาครับ นันยางแชมเปี้ยนชิพครับ สรุปผลการแข่งขัน main event วันแรกนั่นเองครับ สำหรับวันแรกครับการแข่งขันได้จบลงไปแล้วครับ โดยทีม Digital Chaos ครับเก็บกระเป๋าโบกมือลาสนามนันยางไปก่อนใครครับ ส่วนทางด้านทีม Secret และ วี ซี ครับลอยลำเข้าสู่รอบต่อไปในสายบนครับ ขณะที่ผู้แพ้อย่าง eHome ครับและ Virtus Pro ต้องมาลงมารักษาโอกาสสุดท้าย โอ้โห ต้องขอบอกว่าคู่เนี้ย วันต่อๆมาเนี่ยไม่น่าเล่นเลยนะครับ ในวันที่สามสำหรับการแข่งขันนันยางครับ เริ่มต้นด้วยสายบนเป็นการเจอกันของทีมยักษ์ครับ วี ซี eHome ครับ โดยในเกมแรกครับจะเป็นทาง eHome ที่คุมเกมไว้ได้ก่อนจนถึงนาทีที่ สามสิบ ครับ กลับโดนทีม วี จี พลิกกลับมาเอาชนะไปได้เฉยเลยนะครับ ส่วนในเกมที่สองครับ เรื่องราวกลับเป็นหนังคนละม้วนครับ เมื่อทางฝั่ง วี จี ครับทำเกมไหลเป็น snowball นะครับ ขึ้นนำตั้งแต่ต้นจนจบครับ แข็งแกร่งจริงๆสำหรับ วี จี ครับ นั่นทำให้ อี จี eHome ครับ ต้องตกลงมาสายล่างรอ พบผู้ชนะระหว่าง แอล จี ดี และ ซี เด็ก นะครับ น่าเสียดายจริงๆ ในวันนี้ครับ เกมถ้าแพ้ต้องตกรอบทันทีส่วนทาง Secret และ วี ซี ครับ จะต้องประชันฝีมือกันเพื่อจอง ที่นั่งในรอบชิงชนะเลิศนะครับ สำหรับสายล่างครับเป็นการแข่งขันระหว่าง Digital Chaos ครับ แล้วก็ทีม Liquid นั่นเองครับ ตามคาดหมายครับ คือคูโรกี้ครับนำทีมผ่านสู่รอบต่อไปได้อย่างสำเร็จครับ ตบ ดี ซี ไปเรียบร้อย นะครับ มี replay กันมาให้ดูสำหรับคู่ eHome วี จี แล้วก็ วี ซี วี พี แล้วก็ Secret ครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ อืม Miracle โหดๆอยู่ Monkey Business ใช่ไหม อ่า ที่โหดๆเหมือนกัน ดับเบิลยู สามสาม ใช่ไหมที่อยู่ Secret อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ลองศึกษาข้อมูลกันมาให้ดีก่อนนะครับ ข่าวต่อมาครับ แอล โอ แอล มั้งครับ ทีม Solo Mid ครับ ประกาศรับทดสอบ เอ ดี Carry คนใหม่นั่นเองครับ หลังจากก่อนหน้านี้ครับ ทีม ที เอส เอ็ม ครับ ได้ประกาศเปลี่ยนแปลงทีมแบบยกใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้ครับ ทีมทีม ที เอส เอ็ม ครับ ยังประกาศรับผู้เล่นที่ต้องการจะทำการทดสอบตำแหน่ง Carry เพื่อจะมาแทน เจสันครับ ไวโทโต้ครับ อีกด้วยเท่ากับตอนนี้สมาชิกคนเก่าของทีมเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ต้องมาดูกันว่าสมาชิกทีม จะเป็นใครและจะมี carry คนใหม่ผ่านการทดสอบหรือไม่ครับ สามารถติดตามได้ในการแข่งขัน ไอ อี เอ็ม Sanjo ที่จะถึงช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับ การเปลี่ยนแปลงผู้เล่นของทีม Counter Logic Gaming แอล โอ แอล นั่นเองครับ ก็เป็นข่าวของ แอล โอ แอล ต่อมาครับ Counter Logic Gaming ครับ ต้องผิดหวังตกรอบแบ่งกลุ่มกันในรายการ World Championship สองพันสิบห้า ครับ ที่เพิ่งจะผ่านมานะครับ ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในตำแหน่ง mid ครับ ทางทีมได้ตัดสินใจให้ผู้เล่นสำรองครับฮูฮินั่นเองมาเป็นผู้เล่นตัวจริง ส่วนทาง mid ผู้เล่นคนเก่าอย่าง Propster Proboster Proboster เนี่ยผมอ่านไม่ออกนะครับ ขอโทษด้วย จะตกเป็นผู้เล่นสำรองทันทีครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ทางทีม ซี แอล จี นั้นคิดว่า มีคนที่ดีกว่าครับ การเป็นตัวสำรองของ Prop Proboster ครับ และกำลังมองหาทีมใหม่ให้เขาอยู่เช่นกันครับ คงต้องมาลุ้นกันว่าการให้ฮูฮิขึ้นมาเล่นน่ะ จะทำให้ทีม ซี แอล จี ทำผลงานได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมผลงานพวกเขาได้ในเร็วๆนี้รายการ ไอ อี เอ็ม San Jose เหมือนเดิม นะครับ ก็มีข่าวต่อมาด้วยนะครับสำหรับ Signature แอล โอ แอล นะครับ ไม่มีจริงนะครับ สังกัดเรายังไม่ได้รับทีม แอล โอ แอล มาสนับสนุนแต่อย่างใดนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ ใครที่เจอสังกัด แอล โอ แอล ใน เอ้ย ใครที่เจอสังกัด Signature ในเกม แอล โอ แอล นะครับ ก็ต้องขอบอกด้วยนะครับ ว่าไม่ใช่สังกัดจริงๆของเรานะครับ ก็อัปเดตรายการ DreamHack Open ครับ นาโปก้ากันนะครับ มีทั้ง ผลวันแรกครับ กลุ่ม A B C D นะครับ ตารางการแข่งขันวันต่อมาวันที่สองนั่นเองนะครับ ก็ คู่แรกกลุ่ม A ครับ Fnatic เจอเวสเซตครับ เจอก็ชนะไปด้วยสกอร์ สิบหกต่อสิบ ใน map Cobblestone ครับ คู่ที่สองครับ Luminosity ครับ เจอกับ Cloud ไนน์ ครับ ก็ Luminosity ชนะ Cloud ไนน์ ด้วยสกอร์ สิบหกต่อสิบเอ็ด ใน map Dust ครับ คู่ต่อมา ที เอส เอ็ม Flipside ครับ ก็ ที เอส เอ็ม ก็ชนะ Flipside ครับ โอ้ย ผมเชียร์ Flipside นะครับ แย่จริงๆ แย่จริงๆ นะครับ ใน สิบหกต่อหก นะครับ ใน map Cache นะครับ และคู่ที่สองของกลุ่ม B ครับ จี ทู Mouse Sport ครับ จี ทู ชนะเมาส์ได้อย่างไงวะ สิบหกต่อแปด ใน map Inferno ครับ เละเทะเลยนะครับนี่ และเรามาดูในกลุ่ม D กลุ่ม C กลุ่ม D กันบ้างครับ กลุ่ม C ก็เป็น Virtus Pro เจอกับ Liquid ครับ ก็ผลลัพธ์คือ Virtus Pro ชนะไปอย่างกินแหน่แน่นอนนะครับ เพราะ Virtus Pro นี่แทบจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ สิบเก้าต่อสิบห้า ครับ ใน map Cobblestone นะครับ ไม่กินแหนเนี่ย นี่ไทเบรกนะเนี่ย กลุ่ม C ต่อมาครับ นิฟครับ เจอกับไททันนั่นเอง นิฟแพ้กับไททันด้วยสกอร์ สิบสามต่อสิบหก ใน map Cobblestone ครับ กลุ่ม D ครับ เอ็น วี ยู เอส เจอ Dignitas ครับ Envy ชนะด้วยสกอร์ สิบหกต่อหก ครับ สบายๆครับ ใน map Cobblestone นั่นเองครับ ส่วนต่อมา Navi ครับ เจอ ซี แอล จี ผลลัพธ์ Navi ชนะด้วยสกอร์ สิบหกต่อสิบสอง ครับ ผลขึ้นหื่นพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ถามว่าสบายไหมก็ไม่สบายแหละครับ ก็ตารางการแข่งขัน DreamHack ครับ วันที่สองครับ หรือว่าวันนี้นั่นเอง นะครับ สี่โมงเย็น อ่า นะครับ วี จี หรือว่า Versus Gaming เจอ Cloud ไนน์ นะครับ สี่โมงเย็นโบหนึ่งนะครับ Flipside Mouse Sport โบหนึ่ง ห้าโมงยี่สิบห้าครับ หกโมงห้าสิบครับ Liquid Nip ครับ สองทุ่มสิบห้า Dignitas ซี แอล จี ครับ สามทุ่มสี่สิบ Fnatic Luminosity คู่นี้น่าดูมากครับ สามทุ่มสี่สิบ ห้าทุ่มครับ ที เอส เอ็ม จี ทู ครับ เที่ยงคืนครึ่ง Virtus Pro Titan อันนี้ก็ต้องดูนะครับ มันมากแน่ๆเหมือนกัน แล้วก็คู่สุดท้ายครับ ตีสองเหมือนเดิม เอ็น วี ยู เอส ครับผม เจอกับ Navi นั่นเอง ตอนนี้สายก็อย่างที่เห็นนะครับกรุ๊ป A ก็ Fnatic อยู่สายบน Luminosity ก็มาอยู่สายบนครับ Cloud ไนน์กับ Verset ต้องมาเจอกันในสายล่างนะครับ กรุ๊ป B ครับ ที เอส เอ็ม จี ทู อยู่สายบนนะครับ Flipside กับ Mouse Esport อยู่สายล่างครับกรุ๊ป C ครับ Virtus Pro Titan ครับ ทีมยักษ์ใหญ่เลยนะครับ มาเจอกันนะครับ แล้วก็ Liquid Nip อยู่สายล่างครับ กรุ๊ป D ครับ เอ็น วี ยู เอส Navi ครับ อยู่สายบน Dignitas ซี แอล จี อยู่สายล่าง ยังไงเราก็ต้องมาคอยติดตามกันนะครับว่าทีมพวกนี้จะไหวหรือเปล่า มีย้อนหลังจาก Subsidize ด้วย Subsidize น่าจะพากบางคู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมไม่แน่ใจ ไม่ได้ตามเหมือนกัน ยังไงวันนี้ข่าวเราจบแล้วครับ เรามาดูช่วงสุดท้ายของรายการที่เราจะ เออ เออ เอาไงดีวะนะครับ เอาคู่มันๆเลยแล้วกันโบสาม Secret วี จี มีคนบอกว่า วี จี จะชนะนะครับ แต่ผมยังมั่นใจใน Secret เรามาดูตัวผู้เล่นกันดีกว่า ดับเบิลยู สามสาม ที่รัก ไม่อยู่แล้วใช่ไหมอ่ายังอยู่ ผมว่า ต้องชนะสิวะ ล่าสุดสกอร์ครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ สาม เท่านั้น Secret เดี๋ยวเรามาดู วี ซี กันนะครับ ผลโพลประกอบไปด้วยไฟครับเฟอเรีย ซูเพรลซูเพลซูเพลซูเพลเหรอครับ ไม่รู้นะครับไอซ์สามไอซ์นั่นเองเบอร์นิ่ง แม่งมาแรงจริงๆอ่ะ ไอทีมหาเนี่ย ชนะห้าเสมอสามไม่มีแพ้ครับผม แต่ผมว่าแม่งต้อง Secret หรือว่า Secret อยู่แล้วเว้ยนะครับ เชื่อผมนะครับ Secret ช่วงนี้จะผิดบ่อยหน่อยนะครับ เพราะผมไม่รู้หัวร้อนอะไรนะครับ เอ็ม วี พี Phoenix ครับ เจอปิ้วปิ้วกับ เอ็กซ์ ซี ที เอ็น อันเนี้ย กินแหน เอ็ม วี พี ไปได้เลยครับ ผมว่าได้แน่นอน ถ้าจะเอาชัวร์นะครับ คู่เดียวครับ ปิ้วปิ้วเท่านั้นนะครับ Signature Trust เอส ซี จี นี่ มีแข่งแล้วปะมีแข่งแล้วนี่ บอกนะครับ วันนี้น่าจะไม่ได้แข่ง Spread Create เอ่อยี่สิบเก้าแป๊บนึงนะครับ ผมดูคู่ก่อน มันไม่ได้อัปเดตมันนี่หว่าทำไมในนี้ไม่มีโชว์วะ น่าจะเลื่อนไปแล้วนะครับ อ่าไม่มีครับ ไม่มีแข่ง Space Create ยืดเลื่อนไปวันที่สี่ตอนแปดตอนหกโมงเย็น คู่ต่อมาครับที่น่าสนใจ First Departure ปิ้วๆเนี่ย วันนี้เรามาตบปิ้วๆกันดีกว่าครับ เอ็ม วี พี Phoenix น่าจะตบนะครับ แล้วก็ First Departure ปิ้วๆน่าจะตบแน่นอน แต่ต้องแต่ต้องดูโบสองอะครับ โบสองมีสิทธิ์เสมอนะครับ ถ้าโบสองเนี่ยมีสิทธิ์เสมอสูงเหมือนกัน และคู่ที่มันที่สุดนะครับ The Defense Monkey Business กับ Alliance ผมกลับเชื่อมั่นใน Monkey Business นะ วันนี้เราจะเป็นชาวสวนกันเลยนะครับ Secret แล้วก็ Monkey Business เลยนะครับ แล้วเราก็มาเก็บเหมือนเป็นคู่ที่เก็บเผื่อเสียแล้วกันนะครับ First Departure กับ โอ้ย First Departure จะไปเล่น ขอโทษ เอาคู่เดียวนะครับ เอ็ม วี พี Phoenix กับปิ้วปิ้วเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่า เอ็ม วี พี แล้วกันนะครับ ถ้ากินแหนอันนึงก็เนี่ยครับ นิฟ กับทีมเนี่ย Alternate Dota เนี่ย นิฟใส่ไปกินแหนไปนะครับ มีแทงโก้ให้ด้วยเห็นไหม ออินแม่งเลยไหมโอเคนะครับ <coughs> ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูข่าวด้วยนะครับ อย่าลืมเล่นกิจกรรมวันนี้อาจจะมีกิจกรรมตอนเย็นๆนะครับ เพื่อนๆก็สนใจก็มาลองเล่นกิจกรรมกันได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมข่าวกันทุกคนครับ วันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ไม่สบายมามานานแล้วแหละ แต่แบบวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ ยังไงวันนี้น่าจะมีอะไรเล่นตอนเย็นๆนะครับ ยังไงมารอติดตามกันได้กับผมนะครับ RockLee กับ Signature ที วี กด Subscribe Like แชร์กันด้วย อย่าลืมนะครับ ช่วยสนับสนุนวงการ e-sport ประเทศไทย ทั่วโลกเขาไปไกลกันขนาดไหนแล้วนะครับ ถ้าเราจะไปจมปักกันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้นะครับ ช่วยสนับสนุนกันเองก่อนนะครับ แล้วค่อยไปร้องขอให้คนอื่นมาสนับสนุนเรานะครับ อย่างนี้ Signature News ขออนุญาตลาไปก่อนครับ มีความสุขมากๆ อย่าลืมกินข้าวเที่ยงกันด้วยนะครับ ขออนุญาตลาไป สวัสดีครับ